สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องคุณเป็กรถตู้มือสองเกรด A ต้องบอกเลยว่านึกถึงรถตู้มือสองนะครับที่เป็นเกรด A เนี่ยต้อง channel ผมเท่านั้นนะครับ สัญญาครับว่าจะอัพคลิปทุกวันนะครับ บางวัน สอง คลิป บางวัน หนึ่ง คลิปนะครับ ให้พี่ๆได้เลือกชมรถตู้มือสองเกรด A กันนะครับ ช่วงนี้รถตู้ขายดีนะครับ หลายๆท่านนะครับอสอบถามเข้ามาวันหนึ่งต้องมี เจ็ดแปด คนนะครับ บางวันอาจจะถึง สิบ คนนะครับ เรื่องรถตู้มือสอง เพราะว่าเทรนด์กำลังมานะครับ campervan นะครับ หรือนะครับพี่ๆหลาย ๆ ท่านที่เอาไปใช้งานวิ่งงานนะครับ พัทยาภูเก็ตเนี่ยครับ ก็จะเริ่มหารถตู้กันแล้วนะครับ ผมมีให้พี่ๆเลือกทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ manual นะครับ มากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ คันแล้วแต่บางช่วงนะครับ ยินดีให้บริการให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับ แต่ก่อนไปรับชมคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเกียร์ manual ปี สิบแปด ออปชั่นจัดเต็มไมล์น้อยนะครับ ไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าๆนะครับ ขอ สอง วินาทีนะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe นะครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถตู้เข้าใหม่แบบนี้ทุกวันนะครับ ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ชมกันเพลินๆนะครับ ผมมีให้พี่ๆดูคลิปรถตู้มากกว่า ร้อย คลิปนะครับ เริ่มแล้วพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ ทะเบียนฮอถอเจ็ดหกสี่ศูนย์นะครับ คันนี้ผมยังไม่ได้นำมารีวิวนะครับ วันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับ ที่สภาพปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ สวยงามแล้ว เพราะว่ามันแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไมล์มันแค่ สี่หมื่น ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เป็นรถของกสทชนะครับ เข้าใหม่ล็อตนี้มา สี่ คัน ไมล์ สามหมื่นสามพัน นะครับ ถึงประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ มา สี่ คัน ล็อตเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นปี สิบแปด ที่สวยมากๆนะครับ ออปชั่นนะครับ จัดเต็มเลย วันนี้นะครับ มาเราเริ่มที่ด้านหลังกันก่อนนะครับ คิ้วนะครับดำสนิทนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันเนี้ยจอดในร่มแน่นอนนะครับ ด้านบนนะครับ พวกขอบต่างๆนะครับ กระจกหลังนะครับ ก็ดำสนิทเหมือนกันนะครับ ไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายโฉม minor change นะครับ เป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะครับ ใหม่ๆ คมๆ เงาๆ แบบนี้เลยนะครับ โลโก้โตโยต้าอะไรก็อยู่ครบนะครับ นี่ผมให้ดูนะครับ ด้านท้ายเนี่ยนี่รอยเห็นไหมครับว่าสัดส่วนของตัวของด้านท้ายนะครับ สันคมมนนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ เรียงตัวกันสวยนะครับ เงาเงาแบบนี้เลยนะครับ มาดูไฟด้านขวากันบ้างครับ ก่อนจะเปิดด้านหลังให้ชมท้ายนะครับ นี่ ไฟอยู่ครบปกตินะครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าปรับสภาพเสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้พี่ๆเลือกซื้อแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าใครกำลังมองหานะครับ รถตู้ Toyota Commuter พร้อมใช้เกียร์ manual นะครับ ปี สิบแปด คันเนี้ยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยที่ผมมองว่า น่าสนใจมากๆนะครับ เครดิตดีนะครับ พี่ๆทำอาชีพรับราชการนะครับ หรือพนักงานบริษัทนะครับ หรือเจ้าของกิจการที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีทุนจดทะเบียนเพียงพอนะครับ ก็สามารถออกรถคันนี้แบบฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับ ผมพาจัดนะครับ อัตราดอกเบี้ยถูกที่สุดนะครับสำหรับรถตู้ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ หาที่ไหนไม่ได้นะครับ รถตู้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไปจัดที่อื่นเนี่ยโดนหมดแล้วครับ เจ็ด หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับโลโก้นะครับไทยโคอิโตะนะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าคันนี้ครับจะเป็น รถตู้นะครับไฟท้ายแท้เดิมนะครับ นี่ครับรอยซีลซิลิโคนนะครับอยู่เรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆเลย ไม่มีแบบชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับพวกสติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับในตัวโช้คที่ดันขึ้นก็อยู่ครบๆเลย ถ้าหากเจอนะครับว่ารถของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับพี่เช็คประวัติได้อยู่แล้วเพราะว่ารถพวกเนี้ยเข้าศูนย์ตลอดเป็นรถของหน่วยงานรัฐนะครับ แจ้งผมมานะครับยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับแล้วก็มีค่าเสียเวลาให้นะครับนี่น็อตนะครับท้ายเดิมนะครับไม่เคยขยับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆนะครับจากบนนะครับไปล่างนะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้ให้ดูท้ายก่อนครับว่ามันเดิมจริงนะครับทั้งไฟนะครับ ไฟยี่ห้อไทโคอิโตะนะครับไฟท้ายเดิมนะครับโรงงานอยู่ อยุธยาหรือปทุมเนี่ยครับประมาณนี้เป็นโรงงานผลิตไฟรถยนต์นะครับ ที่เป็นโคกับโตโยต้านะครับนี่ครับท้ายเดิมจริงๆนะครับคันนี้สวยมาก ต้องบอกเลยว่า คันนี้เขาตกแต่งมาให้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ด้านข้างนะครับบุมาให้แล้วนะครับตรงตรงนี้นะครับบุมาให้แล้วนะครับทำความสะอาดง่ายๆนะครับ แล้วก็มีพรมกระดุมนะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้ครับจากเจ้าของเดิมนะครับพรมก็ยังใหม่ๆเพราะว่าคันนี้วิ่งแค่สี่หมื่นกว่าโลนะครับ นี่ครับถังดับเพลิงมีให้นะครับถังดับเพลิงมีให้แล้ว นี่ด้านบนแบบนี้นะครับมีติดลำโพงเพิ่มให้นะครับอีกสี่จุดปกติลำโพงจะมีแค่ด้านล่างใช่ไหมครับอันนี้เขามีติดด้านบนด้วย นี่ครับให้ดูผิวพรรณนะครับทางด้านบนของด้านหลังฝั่งซ้ายตัวรถนะครับสังเกตไหมครับสันคมนะครับ เงาเงามนมนแบบนี้นะครับเดิมแน่นอน มีม่านให้ทุกให้ทุกกระจกแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ตัวล้อนะครับก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับแม็กอัลลอยนะครับสี โครเมียมตัดกับสีดำนะครับแบบสิบห้านิ้วนะครับยางตัวนี้จะเป็นยางดันลอปครับเป็นยางดันลอปเดี๋ยวผมต้องเช็คปีนะครับถ้าเป็นปีต่ำกว่าหนึ่งเก้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนใหม่ให้แต่ผมดูจากสะพานยางเนี่ยครับก็จะใช้งานได้อีก หลายปีนะครับ นี่ครับตรงกลางรถนะครับรอยสันรอยคมรอยมนนะครับต้องบอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์ครับคันนี้ รถสวยบอกสวยนะครับรถไม่สวยก็บอกสวยพูดเล่นครับรถไม่สวยบอกไม่สวยนะครับแต่คันนี้ เป็นรถที่ปรับสภาพแล้วนะครับก็สวยแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาวิ่งน้อยนะครับรู้สึกคันเนี้ยที่มันเข้ามานะครับเขาไปเก็บแค่เหมือนกับรอย สะเก็ดหินดีดใส่ด้านหน้านิดหน่อยนะครับสำหรับตัวกันชนหน้า นะครับให้ดูผิวพรรณนะครับของตัวรถ ผมเชื่อว่าคลิปนี้ลงไปพี่ๆหลายๆท่านจะต้องติดต่อเข้ามาอย่างแน่นอนเพราะ เป็นรถตู้ Toyota Commuter ปี หนึ่งแปด ที่สวยอันดับต้นๆนะครับของบริษัทเพชรยนต์เลยครับสวยติดท็อปสามแน่นอนสำหรับคันนี้นี่ครับด้านหน้านะครับสังเกตไหมครับรอยเงานะครับแล้วก็รอยมนของตัว ซุ้มล้อนะครับ ชัดเจนนะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับกระจกตรงนี้ก็ดำสนิทนะครับ ขอบยางดำสนิทนะครับ มือเปิดดำสนิทนะครับ เขาไม่ได้จอดตากแดดตากลมตากฝนอย่างแน่นอนนะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่ แสงสะท้อนพอดีนะครับ ให้ดูนะครับ รอยสันรอยคมนะครับของด้านหน้านะครับ ไฟเงาเงานะครับ โครเมียมเงาเงาแบบนี้นะครับ ตัว minor change แล้วของตัวหน้าสั้นหลังคาสูงนะครับ ที่เขาเรียกกันโฉมกันดั้มประมาณนี้นะครับ ตัวไฟนะครับก็จะเป็นมีไฟสปอตไลท์ด้านหน้านะครับ เพิ่มมาให้ไว้ส่องสว่างนะครับ ตอนเช้ามืดตอนกลางคืนนะครับ นี่ดูหลังคาข้างบนนะครับ สภาพเดิมดีนะครับ ต้องบอกเลยนะครับคันนี้ รถของกสทชนะครับ ทะเบียนนะครับ โอ้ย อีกนานนะครับ ปีหน้าเลยครับ ทะเบียนจดไว้ถึงปีหน้าเลย คันนี้เหลือทำความสะอาดนะครับ อีกเล็กน้อยก็พร้อมใช้งานแล้ว อ่า ผมพามาดูด้านในดีกว่า ด้านในคันนี้พิเศษตรงที่เขาจะมีจอกลาง สิบห้า นิ้วติดมาให้แล้วนะครับ จอด้านหน้าก็เป็น Android ด้วยนะครับ เบาะด้านหน้าเนี่ยหาไม่ค่อยมีนะครับสำหรับเบาะที่เป็นโซฟานะครับบางท่านนะครับซื้อไปใช้ในครอบครัวนะครับ เป็นกังวลเรื่องเบาะคนขับก็คือคุณพ่อนะครับ นั่งไม่สบายนะครับ อันนี้นั่งสบายแน่นอน เป็นเบาะโซฟาเช่นเดียวกับทางด้านหลังเลย ตรงนี้ก็จะมีเก๊ะนะครับ นุ่มๆแบบนี้ให้นะครับ มาพร้อมกับพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ พวกประแจอะไรเงี้ยเขามีให้ครบแล้วนะครับ ด้านบนลำโพงจะย้ายไปอยู่ทางด้านบนนะครับ มีค้อนให้นะครับ มีถังดับเพลิงให้แล้ว นี่ครับเบาะโซฟานุ่มแบบตัวใหญ่นะครับสามแถวเก้าที่นั่งนะครับ ใช้ในครอบครัวเนี่ยต้องบอกเลยว่านั่งสบายแน่นอนนะครับ เบาะใหญ่นะครับ นุ่มๆแบบนี้นะครับพรมกระดุมมีให้แล้วนะครับ ดำสนิทนะครับ ทางขึ้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์เดิมดีแน่นอนนี่เม็ดอาร์คประตูอยู่ครบนะครับเขาไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อย่างแน่นอนครับ นี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆแบบนี้นะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าน็อตไม่เคยขยับนะครับนี่ รถวิ่ง สี่หมื่นกว่าโลครับ พาเข้าไปชมนะครับ ด้านใน นี่เบาะ วี ไอ พี นะครับ โซฟานุ่มตัวใหญ่นะครับสามแถวเก้าที่นั่งนั่งสบายๆแบบนี้นะครับ เพดานนี่ก็สวยใสสะอาดนะครับคันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือทำอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บม่านไปซักนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ก็ครบแล้วนี่จอกลางเนี่ยต้องบอกเอ่อจอ Android นะครับ ต้องบอกเลยว่ายี่ห้อดีนะครับ ไม่ใช่ของจีนนะครับ คันนี้เป็นของ Pioneer นะครับ จอกลาง Pioneer นะครับ มีกล้องหน้าให้แล้ว เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ เครื่องยนต์เดียวกับตัว Vigo Champ นะครับ อึดๆ ทนๆ อะไรบานเบอะหาง่ายนะครับ ซ่อมง่ายราคาถูกนะครับ แล้วที่สำคัญคันเนี้ย ไมล์น้อยนะครับ พี่ๆ เอาไปใช้นะครับ งานต่อเนี่ยต้องบอกเลยว่าเครื่องนิ่งๆ ชิวๆ แน่นอน สำหรับเกียร์แมนนวลคันนี้ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Airbag คู่หน้าให้นะครับ แล้วก็ ดิสเบรกคู่หน้าเบรก เอ บี เอส มีให้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ไม่สี่หมื่นกว่าๆเดี๋ยวผมไปสตาร์ท ให้พี่ๆชมดีกว่านะครับนี่ก่อนไปนะครับให้ดูเบาะครับโชว์เบาะนิดนึงนะครับเบาะสภาพเดิมดีใหม่มากๆนะครับคันนี้ล็อตของกสทชนะครับเข้ามาสี่คัน หากสนใจนะครับติดต่อผมได้ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับติดต่อที่เบอร์นี้แอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับยินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษานะครับเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ หาอัตราดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดให้พี่ๆนะครับอย่างแน่นอนอ่ะครับก่อนเข้าไปสตาร์ทให้ดูผิวพรรณทางฝั่งนี้ก่อน สวยนะครับเหมือนกับฝั่งตะกี้เลยนะครับซุ้มล้อนะครับเงาเงาแบบนี้นะครับ แผงจิ้งหรีดดำๆนะครับดำๆเดิมๆแบบนี้ กระจกดำๆเดิมๆนะครับไม่ได้มีรอยจอดตากแดดบ่อยๆนะครับด้านล่างนะครับอ่าผมยืนห่างสักสองสามเมตรดีกว่า นี่ให้ดูนะครับ อ่ารอยสันรอยคมนะครับด้านบนเนี่ยชัดมากนะครับด้านข้างก็ชัดนะครับด้านล่างนี่ชัดกว่านะครับ ซุ้มล้อหลังก็ชัดนะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน คันนี้สภาพเดิมดีนะครับนี่เบาะนั่งสบายๆสำหรับด้านคนขับนะครับสำหรับพี่ท่านไหนนะครับเป็นกังวลว่าเฮ้ย เราขับในครอบครัวเราเป็นคุณพ่อใช่ไหมครับ เราก็อยากจะ เอ่อ เขาเรียกว่า <laughs> นั่งสบายๆคันนี้ครับก็ตอบโจทย์นะครับปกติเบาะมันไม่ได้หนาแบบนี้ อ่าครับ คันนี้ครับเอ่อที่ผมทราบมาจากทางหัวหน้าช่างนะครับเขาได้ขับไป test มาแล้วอันนี้ครับให้ดูนะครับเอ่อรอยเม็ดอาร์นะครับเรียงตัวสวยนะครับเรียงตัวสวยๆเลย แบบนี้นะครับสำหรับประตู อ่าคันนี้ก็ตรวจสภาพนะครับแล้วก็เช็คลมยางอะไรให้ครบแล้วจาก B-Quik ทั้งหมดด้านคันนี้ครับสไลด์ตัวลงมาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะถลอกนะครับถ้าวิ่งเป็นแสนโลแต่คันนี้มันยังไม่ถึงครับแต่เริ่มถลอกบ้างแล้วเล็กๆน้อยๆกระจกพับข้างนะครับแบบไฟฟ้านะครับคันนี้เอ่อเมื่อวานเนี่ยครับผมเช็คกับทางหัวหน้าช่างเขาไป test นะครับตอนแรกไมล์มันประมาณสักเอ่อสี่หมื่นห้าปลายๆนะครับตอนนี้ขึ้นเป็นสี่หมื่นหกยี่สิบเก้านะครับเพราะเขาไปวิ่ง test มานะครับไปวิ่ง test มาประมาณสักยี่สิบสามสิบโลนะครับวนรอบมีนบุรีเพราะว่ารถทุกคันนะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับหลังจากปรับสภาพเสร็จก่อนเอามาล้างขัดสีเนี่ยเขาจะเอาไป test ก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์มีปัญหาไหมช่วงล่างมีปัญหาไหมนะครับ test ทั้งความเร็ว ความเร็วแบบช้าแล้วก็แบบกลางนะครับแล้วก็แบบเร็วนะครับประมาณร้อยหนึ่งร้อยยี่ครับเขาจะไป test กันนะครับ นี่ ครับมีจอ Android นะครับมีจอ Android ให้แล้วนะ นี่มี Navigator นะครับจอ Android มี Navigator ให้ครบครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ จอกลางก็เชื่อมต่อกับกล้องหลังนะครับแล้วก็มีตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ นี่จอกลางนะครับสามารถเชื่อมต่อกับทางด้านหน้าได้นะครับจะดูอะไรนะครับจะทำอะไรนะครับสามารถดูจากตรงนี้ได้นะครับความบันเทิงครบครันนะครับต้องบอกเลย พี่ท่านไหนนะครับสนใจคันนี้นะครับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ปี สองพันสิบแปด ล็อตกสทชนะครับที่เข้ามาสี่คันไม่น้อยนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับคันนี้ราคา แปดแสนส หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์สี่หมื่นนะครับ ไมล์สี่หมื่นหกพันนะครับ ออปชั่นครบๆจัดเต็มพร้อมใช้แบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าวิ่งได้อีกยาวนะครับ แค่ด้านในนะครับ พี่ๆเอาไปแต่งนะครับ ใส่เบาะนะครับ ตกแต่งภายในเปลี่ยนล้อเนี่ยออปชั่นของเขานี่ก็เป็นแสนแล้วนะครับ ติดจงติดจอติด navigator ครับเป็นแสนแล้วคันเนี้ยเรามีให้พี่ๆพร้อมใช้เลย แล้วไมล์ไม่เยอะนะครับ ต้องบอกเลยว่าล็อตเนี่ยห้ามพลาดนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ